เคยหมดสนุกกับการออกเดินทางเพราะฝนกันบ้างไหม ผิดหวังกับการไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ หรือไปในสถานที่ที่อยากไป หรือจริงๆแล้ว บางทีมันอาจเป็นโอกาส ที่ทำให้เราได้พักอยู่กับที่ ไม่ต้องไปไหน ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องขนขวาย รู้สึกว่าวันนี้ฝนคงจะอยากให้เราใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่นี่ ที่บ้านพักของเราในคืนนี้ โดยไม่ต้องออกไปไหน บ้านธารกล่อม เป็นที่พักที่บ้านแต่ละหลังจะตั้งอยู่ริมลำธาร และออกแบบให้แขกที่มาพักมีความเชื่อมต่อกับธรรมชาติสูง เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่ออยู่ที่นี่ เราจะได้ยินแต่เสียงน้ำไหลจากลำธาร และเสียงต่างๆจากธรรมชาติ คงเป็นอะไรที่ทำให้จิตใจเราสงบ ไม่วุ่นวายกับสิ่งต่างๆรอบตัว บ้านแต่ละหลังก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไป และตั้งอยู่ห่างกันพอสมควร จึงทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูง จุดเด่นของที่นี่คงจะหนีไม่พ้นอ่างอาบน้ำริมระเบียง สำหรับบางคนการได้นั่งแช่น้ำกลางธรรมชาติแบบนี้ สัก10 นาที 20 นาที อาจเป็นเหมือนการชาร์จแบตให้ตัวเอง เพิ่มพลังให้พร้อมกับการกลับไปทำสิ่งต่างๆต่อไปได้บรรยากาศช่วงเย็นก็ยังสงบและอากาศดีจากฝนตก อาหารของที่นี่ก็ยังรสชาติดี ช่วยทำให้วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เผลอแป๊บเดียวก็ดูเหมือนว่าจะหมดวันแล้ว แต่เมื่อเรากำลังจะปิดไฟ เพื่อที่จะเข้านอน ก็มีเรื่องมาให้น่าแปลกใจ เหมือนว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่จากธรรมชาติในคืนนี้ ใช่แล้วนั่นคือหิ่งห้อย ที่บินผ่านมาตรงหน้าต่างห้องนอน และบินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น และเมื่อเรามั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาด เมื่อมองไปรอบๆ ถึงได้เห็นว่าหิ่งห้อยอยู่ล้อมรอบเราเต็มไปหมด นี่สินะ สิ่งที่มากับฝน และธรรมชาติที่สมบูรณ์ มันคงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่นี่ แต่สำหรับเรา นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลย ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้เราได้รู้ว่า บางครั้งการปิดไฟก็ทำให้เราได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น และทำให้เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับการเดินทางในครั้งนี้ เช้าแล้วฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิม หลังจากทานอาหารเช้าที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้ เราก็ต้องเตรียมตัวเก็บกระเป๋าเพื่อออกเดินทางต่อ แต่ก่อนจะไป คงต้องมาเก็บภาพต้นไม้ใหญ่ที่หน้าห้องนอน ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ ไม่ว่าใครที่มาพัก ก็ต้องมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่อีกฝั่งของลำธาร ที่เราต้องเดินข้ามสะพานไม้เพื่อจะไปถึง ทริปนี้ทำให้เราได้รู้ว่าทุกการเดินทาง มีสิ่งดีๆที่น่าประทับใจอยู่เสมอ ไม่มากก็น้อย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเสมอไป แต่อยู่ที่มุมที่เรามองว่าเราจะหาสิ่งดีๆ ในการเดินทางแต่ละครั้งเจอไหมต่างหาก และที่สำคัญ ยังมีอะไรอีกมากมายที่รอเรา อยู่ในการเดินทางครั้งต่อไปเสมอ